เดี๋ยวยางลัดขึ้นไปนี่ครับ ครับอันนี้ก็เป็น บ่อขุดเก่าครับ โอ้บ่อเก่านะครับผม ตักคู่สาออก นะแล้วย่างไป มุมพุ่นครับ อันนี้ก็ที่เพิ่นมาขุดไว้ก่อนหน้านี้บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังไว้เนาะครับเนี่ย เป็น คลื่นสึนามิ ไป ขอมาเราจัดให้ มือว่านนะครับผมพี่สาวก็ได้กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วนะครับผมฮอดไทยหมู่บ้านนะครับ บินกลับมาหมู่บ้าน เรากักตัวอีก7 มื้อครับกักตัวอยู่กรุงเทพนะครับมาลงดอนเมือง นะแล้วก็ครบ7 มื้อนี่ก็ได้ต่อ เครื่องบินนะครับ มาลง ท่าอากาศยานนะครับอุดรธานี วันที่31นะครับผม31เดียวไปรับพี่สาวนะครับ อ่ะ นี่ครับ น่าจะเอาบ่อนี่ครับ เห็นมาแต่งทางไว้นี่10 เที่ยวครับ โอเค เดี๋ยว หลอกยาวกันนะครับ โอเคครับผมประเดิมเที่ยวแรกครับ มา คันนี้ก็ตักดีกันครับ แต่ว่าเวลาอามออกบ่จวดสู่โกเบนะครับ อามออกนี่ช้ากว่า แต่ว่าสวิงเร็วกันครับ อันนี้เพิ่งได้ออกงานตักดิน ครั้งแรกนะครับ สำหรับโคมาสูคันนี้นะครับ จัดไปก้อนใหญ่ๆไปเลย โอเค3แล้วครับ4ครับ ครับโอ้ได้แต่หญ้าเว้ย <laughs> โอเคครับ เนี่ยครับตักดินมันก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับ สำหรับแมคโคร เอาคันที่มันดีคันมันปกติก็แล้วไปเฮ็ดงานชั่วโมงครับ คันที่มันบ่ปกติเอามาไว้ตักดินนะครับผม แจ๋วเลย แต่ส่ำนี้ก็ถือว่า ดี เติบหนึ่งครับ บางทีมงานนี่ย่างบ่ได้บ่เด้ครับแมคโคร ตักได้ก็ยังเอามาตักดินขายอยู่นะครับผม เพราะว่ามันก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับงานตักดิน อันนี้ของเฮาก็ถือว่า ประมาณ 90% ครับ ถือว่าเฮ็ดงานได้ ดีเยี่ยมนะครับ มา เฒ่าแก่เฮาขี่ Fortuner มาเลยครับ เนี่ยผมจัดอุ้มๆไปเลย สวิงเร็วขนาดครับท่านเนี่ย ครับ ที่แรกเห็นมานึกว่าสภาพสิ ตักดินควนดำนะครับผม เอามาใส่งานเบิ่ง งานออกมาประมาณนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ แจ๋วเลย นึกว่าสิโหลดแบบยก ดินขึ้นแต่ละอุ้มนี่ควนดำนะที่แรกผมคิดว่านะครับ เนี่ยถือว่า สอบผ่านครับ จวดจัดอยู่ครับเนี่ย ถือว่าเร็วพอใช้ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ขั้นของเสียมดเอ็กครับ ขั้นต่อไปของ บิ๊กตู่นะครับ นี่ครับ ผมตักรับจ้างเที่ยวละ10 บาทนะครับ สองขั้นกับปาเข้าไปแล้วครับ20 บาท <laughs> ถ้าได้เล่นตลอดมันก็ ถือว่า รายได้ดีอยู่ได้ครับ สำหรับงานขับแมคโครนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนคือว่าแหละครับฝนก็ใกล้สิออกแล้วมันก็เที่ยวแล่นเที่ยวหยุดนะครับเพราะว่าบ่อดินมันเละนะครับผม ถ้าเราแล่นต่อเนื่องก็น่าจะได้เงิน หลายอยู่นะครับ เราตักได้หลาย ทีมรถดำก็ได้หลายเฒ่าแก่ก็ได้หลายครับ มันเป็นเฮ็ดเป็นการกินเปอร์เซ็นต์นะครับผมแบ่งกันออกมาแล้วอะเฮ็ดน้อยได้น้อยเฮ็ดหลายได้หลายครับ เราได้หลายเฒ่าแก่ก็ได้หลายนะครับ นี่ครับ ผิดแต่ว่าอามออกมันซ่านะครับ เวลาอามยืดออกมันซ่าอามเข่าปุ้งกี้ บูมไม่เสียไวอยู่ครับ อามนี่ซ่าขนาดเลย สวิงก็ไวครับ เบิ่งแล้วมันเพลินดีครับขับแมคโคร <laughs> ถ้าผู้บ่มักนี่ก็เบิ่งแล้วก็สิวินนะครับวิน เบิ่งแล้ว คือจั่งสิฮากนี่ครับแต่ว่าถ้าผู้มักมันก็ ถือว่ามันช้านะครับเนี่ย ใจพออยากจับว่างจับว่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้บ่เนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวใส่จักหน่อยครับ ไป แต่บ่มีเฮาก็ต้องเอามือแมคโครนี่ไปไว้ข้างรถดำนะครับ ด็อกเตอร์ <laughs> มันตื่นนะครับ <laughs> หมาตื่นแมคโคร มานำผมครับมื้อเช้า อันที่ว่าผมอยู่ในรถคันนี้แหละครับ มาเฝ้าผมนะ <coughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวตักดินรอนะครับผม โอ้ แต่ว่าแดดครับ แดดแดดเดี๋ยวเอามายืนไล่นี้ครับ นี่ ไอ้บูมตัวนี้บังแดดจักหน่อยเนาะเราก็ได้นั่งในห้องแอร์เย็นๆครับ อ่ะโอเค โอเคบ่แดดครับบาดนะ อ่ะโอเคครับผม นี่พามาเปิดคลิปยามมื้อเช้าครับทำงานกันยามมื้อเช้าครับสำหรับงาน รถแมคโครโคมาสุนะครับได้ออกงานครั้งแรกครับ ตักดิน นะครับผมพาพี่น้องเขามาเบิ่งเขามารับชมกันอ่ะเขามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่องผู้บ่าวรถไถนะครับ เดี๋ยวขอบคุณทุกท่านครับที่เบิ่งคลิปจนจบเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ